ภาครัฐก็มีการเปิดประเทศ เราก็ออกมาใช้ชีวิตในรูปแบบวิถีใหม่ ไปท่องเที่ยวรับประทานอาหารนอกบ้านกันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมคิดว่านะครับเรายังคงต้องระมัดระวังตัวและควรสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองนะครับด้วยการไปฉีดวัคซีนช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกาย ให้สามารถลดความเสี่ยงในการติดเชื้อนะครับรวมถึงป้องกันการเจ็บป่วยรุนแรง หรือแม้แต่การเสียชีวิต กลุ่มธุรกิจ TCP นะครับเราให้ความสำคัญในเรื่องสุขภาพและความปลอดภัยของพนักงาน และคู่ค้ารวมถึงครอบครัวเป็นระดับหนึ่ง เราสนับสนุนให้พนักงานกว่า 5,000 คน รับวัคซีนโควิดเข็มกระตุ้นอย่างเหมาะสมนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ 96% แล้วที่ได้วัคซีนอย่างน้อย 3 เข็ม ปัจจุบันกำลังไล่เข็มที่ 4 กันอยู่นะครับเพื่อช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้พนักงานเอง และสร้างความมั่นใจกับลูกค้าที่ต้องเจอกับพนักงานที่ปฏิบัติงานในพื้นที่การขายนะครับผมขอเชิญชวนนะครับทุกท่านไปฉีดวัคซีนโควิดเข็มกระตุ้นกันครับเพราะนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะช่วยป้องกันตัวเอง เมื่อเราแข็งแรงมีพลังเราก็จะสามารถดูแลตนเองและครอบครัวรวมถึงช่วยกันฟื้นธุรกิจจากพิษโควิดมาร่วมมือกันปลุกพลังเพื่อวันที่ดีกว่าไปพร้อมกันครับ